สวัสดีครับ เป็นไหมครับ ตอนนี้หลายคนเริ่มบ่นว่าผ่อนบ้านไม่ไหวละ หลายคนก็จะมีเสียงคนบ่นข้างๆ กูไม่ไหวแล้วว่ะ นี่คือเพื่อนนะ หลายคนอาจจะเป็นญาติ เฮ้ยเฮีย ผมไม่ไหวแล้วว่ะ คือมันจะมีเสียงบ่นแบบเนี้ย ไม่ไหวคืออะไร ผ่อนบ้านไม่ไหวแล้วนะ หลายคนจะมีเสียงบ่นแบบเนี้ยนะครับ ไม่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ คุณอาจจะบ่นด้วยก็ได้ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เราจะมานั่งคุยกัน ผมจะมานั่งคุยเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะ เรื่องการผ่อนบ้านไม่ไหว แล้วเราจะต้องทำยังไง ในคลิปนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยนะครับ ตอนนี้เริ่มกลัวบ้านจะถูกยึดนะ กลัวคนในครอบครัวจะรู้ กลัวคนในครอบครัวจะรับไม่ได้นะ หรือตัวเราเองอ่ะรับไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนี้บ้านเนี่ยมันเป็นหนี้ที่ มันกระทบทั้งเศรษฐกิจการเงินและก็สถาบันครอบครัวคือสังคม นะ มันกระทบกันไปหมดนะครับ บ้านเนี่ยเขาเรียกว่ามันคือฐานราก มันคือฐานรากของสังคมอ่ะ นึกภาพออกไหม ถ้าบ้าน อบอุ่นเนี่ยนะ ครอบครัวหัวหน้าครอบครัวก็จะมีแรงไปทำงานหาเงิน ลูกๆก็จะมีเขาเรียกว่าสวัสดิการที่มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นนะ ตั้งใจเรียนเติบโตมาเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านมันเป็น พื้นฐานนะครับของสังคมครอบครัวเนี่ยมันเป็นสังคมประเทศไทยมันก็มาจากครอบครัวใช่ไหมเนี่ยโอเคผมพูดเยอะเดี๋ยวออกทะเล <laughs> เอาเป็นว่าสินเชื่อบ้านมันสำคัญอย่างนี้แล้วกันสินเชื่อบ้านมันสำคัญและตอนนี้ปัญหาสินเชื่อบ้านมันก็มีความสำคัญด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยผ่อนไม่ไหวแล้วนะครับผ่อนไม่ไหวแล้วบ่นกับคนอื่นเริ่มรู้สึกตัวเองหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้สึกตัวเองแต่เริ่มมีความเขาเรียกว่าหลายๆคนบ่นเข้ามาให้เราได้ยินและเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะมีปัญหาเหมือนคนที่เขามาบ่นให้เราฟังหรือเปล่าวันนี้เรามานั่งคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะครับหลายๆคนนะฮะกลัวนะกลัวบ้านจะถูกยึดกลัวลูกภรรยาจะไม่มีที่อยู่ คุณพ่อคุณแม่แก่แล้วทำไงดีเขารับไม่ได้จะต้องย้ายบ้านออกนะไอ้สิ่งเหล่านี้คุณกลัวได้แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง มันมี2ทางเลือกหลักๆนะครับว่าคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงอันดับแรกก่อนนะครับทางเลือกแรกต้องบอกงี้ คุณต้องหยุดจ่ายก่อนที่จะสายนะถึงเวลาหรือยังหลายคนเริ่มรู้สึกว่ายังหมุนเงินจ่ายหนี้บ้านได้อยู่แต่นั่นแหละถ้าเกิดคุณเริ่มหมุนหนี้แปลว่าอะไรฮะแปลว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงคุณจะต้องแก้ไขคุณจะต้องรู้ตัวแล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อคืออย่างนี้ตอนที่เวลาคุณไปกู้ซื้อบ้านเขาไหมเขาจะคำนวณนู่นนี่นั่นอะไรภาระหนี้เท่าไหร่ DSR เท่าไหร่คือการที่คุณจะกู้ซื้อบ้านเนี่ย แบงก์เขาจะมองว่าอะไรรายได้ที่จะมาผ่อนบ้านเนี่ยคือรายได้จากอะไรครับรายได้ที่มาผ่อนบ้านคือรายได้มาจากรายได้ของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานกินเงินเดือนก็คือรายได้จากเงินเดือนของคุณนะครับรายได้จากเงินเดือนรายได้จากการทำธุรกิจเหลือกำไร นั่นแหละรายได้เหล่านั้นน่ะมันคือเงินที่จะมาชำระหนี้บ้านคือมาผ่อนบ้านแต่ว่าถ้าในการผ่อนบ้านของคุณเนี่ย เอามาชำระหนี้ธนาคารในการผ่อนบ้านมันไม่ได้มาจากรายได้เหล่านี้ นะยกตัวอย่างเช่นธุรกิจที่คาดว่าจะได้กำไรเหลือเท่านั้นเท่านี้มันไม่มีกำไรเหลือ แปลว่าคุณไม่มีรายได้หรือกำไรเหลือที่จะมาผ่อนบ้าน นะแปลว่าอะไรฮะธุรกิจคุณแย่แล้วนะแต่หลายคนก็ยังจะมีเงินก้อนนี้จากบัตรเครดิตจากการหมุน ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ยังไม่ไปจ่ายเจ้าหนี้การค้า ดึงวงเงิน OD ออกมาใช้ดึงเงินผิดประเภทจากวงเงินของธุรกิจเอามาผ่อนบ้านก่อนหรือหลายๆคนที่ทำงาน ผมไม่แน่ใจบางคนอาจจะเงินเดือนไม่เยอะแต่ว่ามี OT นะแต่ปรากฏว่าไม่มี OT มาหลายเดือนแล้วนะก็เลย ใช้เงินฝืดเคืองนิดนึงแปลว่าเราไม่มีเงินในการผ่อนบ้านยืมเพื่อนไหมยืมญาติพี่น้องไหม กดบัตรเงินสดไปกู้บัตรเงินสดสินเชื่อเงินสดบัตรกดเงินสดออกมาใหม่ไปกู้สินเชื่อ personal loan ออกมาก้อนใหม่เพื่อมาผ่อนบ้านอย่างน้อยได้มา1ก้อนผ่อนบ้านได้ประมาณ 5-6 งวดนะเบาใจนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นสัญญาณแล้วว่า ถ้าตราบใดก็ตามเนี่ยถ้าคุณผ่อนบ้านที่ไม่ได้มาเงินที่ผ่อนบ้านไม่ได้มาจากรายได้เงินเดือนหรือกำไรของธุรกิจแปลว่าคุณเริ่มมีปัญหาฉะนั้นพอคุณเริ่มมีปัญหาต้องทำอะไรครับคุณต้องควรจะหยุดจ่ายก่อนเลยผมบอกนี้หยุดจ่ายเลยนะครับทีนี้ถ้าเราหยุดจ่ายเนี่ยนะผมมักจะพูดกับเพื่อนๆเสมอว่าเวลาเราเป็นหนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยถ้าหยุดจ่ายแล้วอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวธนาคารจะเข้ามาคุยกับคุณเองนะแต่สินเชื่อบ้านเนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นนะครับสินเชื่อบ้านเนี่ยบางเคสเนี่ยคุณสามารถเดินเข้าไปหาเขาเองได้เลยนะอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์นะแต่ออมสินที่ผมไม่แน่ใจแต่อาคารสงเคราะห์เนี่ยคุณเข้าไปหาเขาได้เลยนะครับแล้วก็หลายๆธนาคารนะผมไม่แน่ใจผมไม่พูดแล้วกันนะเผื่อผิดพลาดเดี๋ยวจะซวย เดี๋ยวจะเสียฟอร์มนะเอาเป็นว่าหลายๆธนาคารเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสินเชื่อบ้านเนี่ยคุณเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับนะเดินเข้าไปเคาะประตูเลยนะครับว่าผมเป็นสัญญาเงินกู้เลขที่นี้ผมอยากจะเขียนคำร้องผมจะขอปรับโครงสร้างหนี้นะเอาเป็นว่าคุณเข้าไปคุยกับเขาได้เลยไม่ต้องรอแต่บางธนาคารคุณอาจจะเข้าไปคุยตามคำแนะนำดูคลิปผมเสร็จเดินเข้าไปหาธนาคารธนาคารบอกว่าเราไม่มีนโยบายนะเพราะคุณยังเป็นหนี้ประวัติดีอยู่ไออย่างเงี้ยก็ว่ากันไปอันนี้คุณก็ปล่อยเสียแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปคุยกับมัน <laughs> บางแบงค์เขาเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันนะแค่เริ่มรู้สึกตัวก็เข้าไปปรับโครงสร้างหนี้ได้บางแบงค์ยังต้องเป็นหนี้เสียก่อนนะคือประวัติเครดิตต้องเสียก่อนเขาถึงจะปรับให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเป็นหนี้แบงค์อะไรแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณรู้สึกตัวแล้วไม่เป็นไรเฮ้ยแบงค์นี้เราเข้าไปเลยเราเข้าไปหาเขาปุ๊บมันให้เราปรับก็ปรับแต่บางแบงค์บอกว่าเฮ้ยคุณต้องเป็นหนี้เสียก่อนก็ไม่เป็นไรคุณหยุดจ่ายให้มันเสียไปก่อนสักเดือนนึงนะพอผ่านสัก15วัน20วันคุณเข้าไปคุยการเข้าไปปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยหลายคนจะบอกว่าอย่างนี้ถ้าปรับโครงสร้างหนี้แล้วจะประวัติเครดิตบูโรเสีย ผมเบื่อคำพูดแบบนี้มากเลยเบื่อมากจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้า ถ้าคุณ ไม่ปรับอะ แล้วคุณจ่ายได้ไหม คุณก็จ่ายไม่ได้คุณก็เสียอยู่ดีป่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ต้องไปกลัวเพราะยังไงคุณต้องปรับอยู่แล้ว คุณต้องปรับอยู่แล้วนะถึงเวลาคุณต้องปรับอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปกลัวคุณอย่าไปกลัวคำว่าปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ลากเพื่อรักษาประวัติเครดิตบูโรเอาไว้ นะต้องฉลาดคิดว่าจะลากปัญหายาวๆไปแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนสุดท้ายเนี่ยการลากปัญหาแบบนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะผ่อนได้เรื่อยๆอยู่แล้วสุดท้ายปัญหามันก็ เหมือนฝีแตกพอร์ตแตกอะ โป๊ะนะสุดท้ายคุณต้องไปปรับโครงสร้างหนี้อยู่ดีนะ ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่คุณลากเนี่ยผมบอกหลายๆคนที่ชอบลากหนี้อ่ะทั้งที่รู้ตัวแล้วว่าตัวเองไม่ไหวแต่ยังลากอยู่พยายามฝืนกู้เงินนั่นกู้เงินนี่มาจากหลายคนเนี่ยถ้าฟังผมอยู่เนี่ยแล้วหยุดทันเนี่ยหยุดตั้งแต่เริ่มคุณจะรอดแต่หลายคนเนี่ยฟังผมแต่ก็ยังไม่ยอมทำไม่ยอมทำตามหลายคนที่โทรมาหาผมนะลูกค้าทั้งหลายที่ต้องบอกว่าใครที่อยากจะคุยกับผมต้องโอนสตางค์มาให้ผมนะ 3,500 บาทถึงจะได้คุยกันได้นะแต่ว่าใครที่ไม่อยากเสียสตางค์ก็ไลน์มาทักพิมพ์คำถามมาในไลน์แล้วก็ฝากคำถามไว้ได้ผมเข้ามาตอบให้ฟรีไม่เสียสตางค์นะครับที่ LINE ID @Antonio นะฮะเดี๋ยวให้น้องขึ้นตัววิ่งไว้ให้ตัวพาดหัวไว้ให้ LINE ID @Antonio พิมพ์ไลน์คำถามมาไว้ฝากคำถามเป็นข้อมูลชัดเจนเดี๋ยวจะตอบให้ แต่ถ้าเกิดใครอยากโทรคุยก็เดี๋ยวทักเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวจะบอกวิธีการให้หลายคนเนี่ยที่เสียสตางค์มาให้ผมแล้วคุยบอกว่าเฮ้ยคุณอู๋ถ้าผมเชื่อคุณนะผมจะแก้ปัญหาได้ง่ายกว่านี้เพราะไอ้ช่วงระหว่างลากเนี่ยช่วงระหว่างลากประมาณสักปีนึงเนี่ยผมสร้างหนี้สร้างสินเยอะมากกว่าตอนที่ผมก่อนที่จะลากอีกนึกภาพไหมสมมติก่อนหน้านี้เป็นหนี้อยู่แค่ประมาณ รวมเป็นหนี้บ้านสักหลังนึงสัก3ล้านและหนี้บัตรเครดิตสัก 2-3 แสน3ล้านประมาณ3 ล้าน 5รวมกันนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้ช่วงที่ลากเพื่อไม่อยากปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยนะจาก3ล้าน5ล่อไป4ล้าน5ล้านคราวนี้แก้ยากแล้วนะเพราะเป็นหนี้แค่3ล้านกว่าๆกับภาระหนี้เท่านี้และเงินเดือนเท่านี้ มาบริหารจัดการปรับเปลี่ยน mindset เล็กน้อยไปได้ถึงแม้จะมีการเจ็บปวดฉุกละหุกคือพูดง่ายการแก้หนี้คุณต้องมีความเจ็บปวดอ่ะมันจะไม่เจ็บปวดเลยไม่ได้มันจะแบบจบแบบ happy ending แบบหนังอินเดียไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือว่าไหม เพราะนั้นอย่าลากอย่ากลัวการปรับโครงสร้างหนี้นะครับการปรับโครงสร้างหนี้คืออะไรต้องบอกว่าอย่างนี้การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นการยืดหนี้อย่างเดียวนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยผ่อนระยะยาวขยายระยะเวลาไปโอ้โหกว่าจะหมดหนี้กูเสียดอกเบี้ยบานเลยไปเชื่อไอ้นี่ โอ้โห ดอกเบี้ยไม่ต้องไปกลัวหรอกนะสมมุติว่าบอกว่าปรับจาก20ปีเป็น25ปีเป็น30ปีโอ้ต้องผ่อนคือกว่ามันจะไปถึง20ปีอ่ะอีก10ปีข้างหน้ามึงควรจะกลับมาเป็น คนรวยได้แล้วบ้าเปล่าเข้าใจป่ะสมมติคุณผ่อนบ้าน20 ปีขยายไปเลย30 ปีหูผ่อนไปอีก10 ปีโดนดอกเบี้ยเท่าไหร่คือมึงอย่างโง่ไงก่อนที่มึงจะถึง20 ปีเนี่ยในระหว่างเนี้ยจนถึง20 ปีในระหว่างนี้มึงควรจะกลับมาตั้งหลักได้แล้วแล้วไม่จำเป็นต้องกลับไปผ่อนถึงขนาดนั้นเพราะผ่อนบ้านมันลดต้นลดดอกเข้าใจป่ะผ่อนบ้านมันลดต้นลดดอกนะไอ้คนพูดเยอะๆมั่วๆคือคนโง่ไง <laughs> ผมไม่อยากจะพูดแบบนี้นะแต่สไตล์ผมเป็นอย่างนี้คืออย่างโง่ดิ ปรับให้เรียบร้อยก่อนนะการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้ว่ายืดระยะเวลาอย่างเดียวยืดระยะเวลาเป็นคือหนึ่งในเงื่อนไขอยู่แล้ว2ขอปรับลดดอกเบี้ยเขา นะหลายธนาคารปรับลดดอกเบี้ยให้แต่หลายธนาคารไม่ปรับลดดอกเบี้ยให้แต่ให้จ่ายดอกเบี้ยบางส่วนได้ คุณก็ต่อรองเขาสินะจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนแล้วที่เหลือไปตัดต้นให้ได้ไหมมันจะได้ลดหนี้ลง ส่วนที่เหลือมีดอกเบี้ยค้างดอกเบี้ยตั้งพักก็ไปแขวนเอาไว้นะแล้วค่อยไปทำกรรมวิธีอะไรค่อยไปว่ากันเอาปัจจุบันให้มันเรียบร้อยก่อนนะอย่าไปกลัวอะไรมากมายนะครับการปรับโครงสร้างนี่คือขยายระยะเวลาปรับเปลี่ยนเงื่อนไขดอกเบี้ยปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการผ่อนชำระ นะครับก็คือการตั้งโต๊ะคุยใหม่กับธนาคารนะครับแล้วคุณก็มาเซ็นสัญญากันใหม่เลย นะนี่คือการปรับโครงสร้างหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกลัวนะครับในการปรับโครงสร้างหนี้ต้องบอกแบบนั้นแต่หลายๆคนเนี่ยนะมีปัญหาซับซ้อนนะครับเช่นมีหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตนะแล้วบางคนแฟนตกงานนะ สามีตกงานภรรยาขายของคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไอ้ปัญหา detail ลึกๆแบบเนี้ยผมแนะนำว่าเราต้องมานั่งคุยกันเราต้องมาคุยโทรศัพท์กันหรือบางคนไม่คุยโทรศัพท์ก็ได้คุณไลน์เข้ามาหาผมไลน์ดี @Antonio ขึ้นตัววิ่งขึ้นแถวไว้อีกทีนึงนะขึ้นบ่อยๆนะไลน์มาคุยกันแต่ตอบช้านะผมบอกเลยผมตอบช้าเพราะว่าไลน์เข้ามาเยอะแต่ว่าผมจะมีทีมแอดมินพยายามเข้าไปตอบเบื้องต้นให้ก่อนแต่ถ้าเกิดต้องลึกๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้คุณรอผมแล้วกันรอนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้ามีอะไรซับซ้อนเนี่ยเรามาว่ากันอ่ะย้อนกลับไปที่การปรับโครงสร้างหนี้การปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่าไปกลัวให้มันมากมายนะเชื่อผมนะครับอ่ะ ข้อแรกก็คือหยุดจ่ายเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ต่อมาพอการปรับโครงสร้างหนี้หยุดจ่ายแล้วตั้งสติแล้วนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหามันเยอะเกินไปว่ะคุณอู๋ผมเนี่ยตั้งสติตามที่คุณบอกแล้วนะ พยายามไปโฟกัสเรื่องการหาเงินแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้แล้วแบงค์นี้ผมก็ปรับโครงสร้างหนี้ดีที่สุดแบบนี้ผมโทรหาคุณอู๋คุณอู๋บอกว่าพี่แบงค์เนี่ยมันปรับโครงสร้างหนี้ดีที่สุดคืออันนี้แหละอย่างผมอะเจอลูกค้าหลายๆคนบอกเลยพี่ปรับโครงสร้างหนี้อันเนี้ยดีสุดแล้วนะเราก็ยังผ่อนไม่ได้นะเพราะนั้นเนี่ยมาข้อ3นะครับถ้าเรารู้ว่าเราไม่รอดแน่ๆเนี่ยเราต้องถอยแบบมีกลยุทธ์นะครับนะมีอยู่2ประเภทคือ1ขายบ้านไม่ใช่2ประเภทคือวิธีแก้คือขายบ้าน นะ คุณขายบ้านไปเลยแต่คนหลายคนฟังแล้วมันเจ็บรับไม่ได้ เฮ้ยผมรับไม่ได้ผมต้องขายบ้านผมรับไม่ได้ว่ะ พี่ต้องรับให้ได้เพราะพี่อ่ะไม่มีคุณสมบัตินี้แล้วลูกค้าผมหลายคนนะมีบ้านกัน20-30 ล้านพี่ครับตอนธุรกิจพี่ดีอ่ะพี่อยู่บ้านหลังนี้ได้ครับเพราะรายได้พี่ดีครับแต่ตอนนี้รายได้พี่ควรจะไปอยู่บ้านแค่3 ล้านครับ <laughs> นึกภาพไหมคุณลองนึกภาพนี้สิที่ดังๆอ่ะเชนธนาเขามีบ้านเป็น100 กว่าล้านอ่ะคือตอนนี้เขาไม่ควรจะอยู่บ้านหลังนี้แล้วเพราะรายได้เขาน้อยมากนึกภาพไหมแต่ถ้าเกิดรายได้คุณเป็นกำไรเดือนหลายล้านคุณก็อยู่บ้านเป็น100 ล้านได้แต่ถ้าเกิดกำไรคุณเหลือน้อยคุณก็ต้องอยู่บ้านที่มันเหมาะสมกับฐานะ นะครับลูกค้าผมหลายๆคนเคยอยู่บ้าน 40-50 ล้าน ก็ย้อนกลับมาอยู่บ้าน5 ล้าน7 ล้านมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าคนเราอย่า เขาเรียกว่า humble อ่ะคือ humble หรือ humble เนี่ยคือถ่อมตนน่ะนะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ติดดินเข้าไว้นะครับอย่าไปยกยอตัวเองให้มันเหนือกว่าคนอื่นถึงเวลาตกลงมาจะได้ไม่รู้สึก เคอะเขินกับคนที่เราเคยไปอวดเบ่งกับเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไหวขายบ้านครับแต่ที่ผมบอกว่ามันเจ็บฟังแล้วมันเจ็บแต่มันก็แก้ปัญหาได้จริงนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะคุณน่ะไม่มีคุณสมบัติในการที่จะมีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้แล้ว นะมึงยังรู้สึกแบบนั้นอยู่อีกเหรอมึงหมดสภาพแล้วบางทีผมอยากจะบอกลูกค้าแบบนั้นจริงเลยแบบ คิดในใจพี่แม่งหมดสภาพแล้วพี่อยู่บ้านแค่นี้ก็บุญแล้วพี่อะไรเงี้ยนะแต่เราพูดไม่ได้เพราะเขาเป็นลูกค้าเรานะครับทีนี้ถ้าเราขายบ้านเนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าเราไม่ขายอ่ะ ถ้าเราไม่ขายจ่ายหนี้เราก็ไม่จ่ายเพราะจ่ายไม่ได้ลูกค้าผมบางคนบอกว่า จ่ายไม่ได้ทำไงดี ผมบอกพี่ที่ผมบอกพี่แนะนำพี่ให้ไปเจรจาหนี้แบบนี้ดีสุดแล้วพี่ยังจ่ายไม่ได้ทำไงดีอันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วพี่เพราะมันดีที่สุดแล้วนะลูกค้าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมแบงค์นี้มันลดดอกเบี้ยให้ผมเหลือแค่นี้ทำไมแบงค์นี้มันไม่ให้ผมมันคนละแบงค์พี่มันไม่เหมือนกันคนเรานิสัยยังไม่เหมือนกันเลยไอคนนี้แม่งนิสัยดีไอคนนี้แม่งขี้งกไอนี้แม่งเขี้ยวไอนี้แม่งใจสปอร์ต character แต่ละแบงค์ character แต่ละเจ้าหนี้ไม่เหมือนกันนโยบายแต่ละแบงค์นโยบายแต่ละเจ้าหนี้ก็ไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณปรับโครงสร้างหนี้ดีสุดละจ่ายไม่ไหวขายบ้าน นะครับเพราะถ้าคุณไม่ขายคุณโดนธนาคารยึดคุณรู้อยู่แล้วว่าเราถูกแบงค์ยึดอะนะคุณจะนะถูกขายทอดตลาดในราคาที่ถูกๆหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ย ผมไปซื้อในขายทอดตลาด โหขนาดผ่อนมึงยังผ่อนไม่ได้แล้วมึงไปซื้อในขายทอดตลาดเอาเงินที่ไหนไปผ่อนมึงเอาเงินที่ไหนไปซื้อถามจริงผมเบื่อมากเลยคนเดี๋ยวไปซื้อในขายทอดตลาดเอาเงินที่ไหนไปซื้อนะขนาดผ่อนยังไม่มีปัญญาผ่อนเลย นะแล้วใครบอกว่าเนี่ยไปซื้อในขายทอดตลาดได้ราคาถูกๆคุณเข้าใจป่ะไอ้คำพูดแบบนี้เป็นคำพูดที่โคตรโบราณเลยผมบอกเลยโบราณมากแบงก์สมัยนี้มันไม่โง่หรอกมันเข้าไปซื้อเองถ้าราคามันถูกมากแบงก์มันก็ซื้อเก็บไว้เองเพราะแบงก์มันซื้อมันไม่ต้องควักเงิน เข้าใจว่าสมมติคุณเป็นหนี้อยู่3 ล้าน มันขายกันแค่2 ล้านแบงก์ก็ซื้อ2 ล้าน มันไม่ต้องควักเงินคุณเป็นหนี้มัน3ล้านมันซื้อบ้านหลังนี้เป็นราคา2ล้านคุณยังเป็นหนี้มันอยู่อีกล้านนึงมันก็ตามหนี้คุณต่อสุดท้ายมันก็ฟ้องล้มละลายคุณนะมันก็ได้บ้านดีกว่ามันดีกว่าให้คนอื่นไปซื้อไป2ล้านมันก็ได้เงินคืน2ล้านแต่มันก็ยังขาดทุนตามหนี้คุณอยู่อีก1ล้านมันซื้อเองดีกว่าไหมซื้อเองมันก็ไม่ต้องควักเงินอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปซื้อบ้านในขายทอดตลาดแล้วไปชอบไปพูดว่าเดี๋ยวไปซื้อถูกๆซื้อถูกๆโอ้โหแม่งเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วแบงค์มันไม่โง่ <laughs> สมัยก่อนแบงค์มันไม่ค่อยมีนโยบายซื้อเดี๋ยวนี้แบงค์มันซื้อเองหมด นะครับถ้าซื้อมาแบบถูกๆอ่ะถ้าไปซื้อแบบถูกๆมันซื้อเอง นะเลิกคิดเถอะแบบเดี๋ยวไม่ต้องไปเจรจาไปซื้อในขายทอดโอ้หมดยุคแล้วหมดยุคนะผมบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านที่แบงค์ยึดเนี่ยมันจะไปขายได้ต่ำกว่าราคาตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือหนี้ส่วนต่างให้คุณต้องรับผิดชอบนะเพราะฉะนั้นคุณควรจะขายบ้านเองขายบ้านในราคาตลาดหรือ discount เขาซื้อขายกัน3ล้านขาย2ล้าน5เอาไหม2ล้าน4อ่ะคุณเป็นหนี้2ล้านคุณยังเหลือเงินแต่หลายคนจะพูดบอกว่าขายยากขายไม่ได้ ลูกค้าผมพูดแบบนี้ทุกคนลูกค้าผมพูดแบบนี้ทุกคน ลูกค้าผมล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเคยตั้งขายไว้9ล้าน5เป็นหนี้แบงก์อยู่6ล้านขายบ้านตั้งไว้9ล้าน5ผมก็เฉยๆสุดท้ายเมื่อวานโทรมาผมขายได้แล้วพี่ พี่ขายเท่าไหร่8ล้าน ลดไปล้านห้าผมทำใจพี่โอ้ขายไปเถอะเป็นหนี้แบงค์6ล้าน ขายได้8ล้านเหลือเงินส่วนต่าง2ล้านเอาเงิน2ล้านไปทำธุรกิจแต่ลูกค้ารายนี้ก็ยังมีหนี้กับเจ้าอื่นๆอยู่นะและทรัพย์แกก็มีเยอะนะลูกค้าผมหลายๆคนพูดเหมือนกันหมดว่าขายยากขายตั้งใจขายนะเอาตั้งใจขายนะอย่าพูดว่าขายยากตั้งใจขายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขายได้ขายไปแต่ถ้าเกิดหลายๆคนไอ้พวกบ้าบอคอแตกไงรู้จักป่ะไอ้พวกบ้าที่ซื้อคอนโดหลายห้องคอนโดกู้เงินเกินกู้เงินเหลือบ้าบอคอแตกเนี่ยนะคอนโดราคาตลาดเขาซื้อขายกัน2ล้านไอ้นี่แม่งกู้ไป2ล้าน5เงี้ย2ล้าน8เงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้กรณีแบบเนี้ยอยู่นอกสารระบบที่จะต้องมาฟังผมคลิปนี้ <laughs> ผมบอกเลยคุณฟังไปก็มีประโยชน์เพราะคุณสร้างหนี้สร้างสินไปมากกว่าราคาตลาดแบบนี้มันแก้ไม่ได้ เพราะคุณเป็นหนี้แบงค์2ล้าน5แต่ราคาตลาดคอนโดเขาซื้อขายแค่2ล้านคุณขายได้ไงคุณขาย2ล้านคุณต้องหาเงิน500,000มาเติมถ้าคุณมีเงินเติม500,000ก็โอเคเติมแล้วก็จบหนี้เหมือนกันแต่ต้องมีเงินเติมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้แบงค์ยึดขายออกไปนะครับต้องบอกนะขายออกไปนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมบอกว่าอย่าบ่นว่าขายยากขายอะไรขายไปเถอะพยายามขายหน่อยนะตั้งใจขายหน่อย นะครับอย่าแบบ โอ้เศรษฐกิจแบบนี้ใครจะมาซื้อนะเชื่อผมเหอะตั้งใจขายเดี๋ยวจะขายได้นะสุดท้ายต้องบอกว่าใครที่ฟังช่องนี้อยู่นะครับ จะไลน์มาถามผมหรือบางคนอยากจะ ศึกษาหาข้อมูลแบบเชิงลึกๆกว่านี้นะครับก็สมัครสมาชิกพิเศษช่องผมได้นะครับสมาชิกพิเศษเข้าไปดูที่ หน้าช่องผมจะมีปุ่มสมัครสมาชิกพิเศษอยู่นะครับมันจะมี2ราคานะครับเดือนละ300กับเดือนละ900นะครับเดือนละ300เนี่ยก็จะเป็นเหมาะกับรายย่อยๆนะบัตรเครดิตสินเชื่อบ้านอะไรพวกนี้นะครับผมจะบอกวิธีว่าแต่ละแบงค์เป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเป็น900บาทเนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อธุรกิจนะครับเราก็จะมาอธิบายวิธีการแก้หนี้แบบชัดเจนขึ้นกระดานไว้บอร์ดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเป็นสมาชิกพิเศษก็กดสมัครสมาชิกพิเศษได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างที่ description นะครับส่วนใครที่อยากไลน์มาคุยกับผมแบบไม่ต้องเสียสตางค์นะครับก็ไลน์ ID @Antonio นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ ไลน์ ID @Antonio นะเข้าไปคุยกันฝากคำถามเอาไว้ผมตอบคำถามให้ต้องบอกอย่างนี้นะครับจบแล้ว การรอดไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณหาเงินใช้หนี้ได้อย่างเดียวนะ มันคือขึ้นอยู่กับว่าคุณกล้ารับมือกับปัญหาหรือเปล่า นะกล้ารับมือกับปัญหาแค่ไหนก่อนที่มันจะสายเกินไปคือเราต้องเข้าใจปัญหาก่อน กล้ารับปัญหานั้นหรือเปล่าอย่าหมกปัญหาอย่าผลักปัญหาออกไปคุณต้องรับปัญหานั้นเข้ามาและยอมรับความจริงแก้ปัญหาได้ตามสถานการณ์จริงๆแก้ปัญหาด้วยความจริงแก้ปัญหาด้วยสติของเรานะแล้วคุณจะรอดนะครับฟังช่อง YouTube ผมเยอะๆนะครับฟังเยอะๆผมบอกเลยไม่ใช่หลายคนโอ้ฟังเยอะมึงได้ค่าโฆษณาเยอะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ฟังช่องผมเยอะๆแล้วคุณจะตกผลึกนะติดตามใน YouTube อ่านคอนเทนต์ใน Facebook นะครับ Facebook ก็จะชื่อเดียวกับช่อง Antonio Attorney ที่ปรึกษาการเงินลอง search ดูนะไปอ่านคอนเทนต์ต่างๆที่ผมเขียนไว้นะครับหรือใครอยากติดตามในรูปแบบของคลิปก็ฟังช่องนี้เยอะๆกด subscribe ไว้นะอยากสมัครสมาชิกพิเศษก็อย่างที่บอกไปหาวิธีกดเอาแล้วกันเดี๋ยวการโฆษณาเยอะเกินไปเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เป็นหนี้นะครับโดยเฉพาะหนี้บ้านนะวันนี้เราพูดถึงเรื่องหนี้บ้าน ผมเข้าใจแหละแล้วเพราะว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวบางทีนั่งกินข้าวกินอะไรกันเสร็จลูกเมียก็มีความสุขลูกก็นั่งเล่นเกมลูกกิ๊กเมียก็นั่งดู TikTok หัวเราะอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบคิดในใจ แม่งเอ้ยกูเห็นลูกเมียกูมีความสุขแต่กูแม่งโคตรเครียดเลย จะเล่าปัญหาก็ไม่กล้าเล่าไม่อยากโยนปัญหาให้เขารับรู้ เครียดอยู่คนเดียวนะอ่ะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันกูไม่รู้จะทำไงแล้วนะก็อย่างที่บอกแนะนำไปแล้ว 2-3 วิธีที่บอกนะ อ่ะวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันนะครับฟันฝ่าอุปสรรคไปให้รอดนะไม่ได้คุณคนเดียวตอนนี้ผมบอกว่ามีเพื่อนร่วมชาติเป็นแบบคุณเยอะสำหรับนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ